ก็เป็นเช้าอีกวันหนึ่งนะคะ สภาพหนูวิก็นี้หนาว แล้วก็พี่เล็กก็มาเตรียมขนม จัดถาดขนมหวาน อันนี้เป็นขนมชั้น นี่ขนมหวานพี่เล็กก็จัดเสร็จเรียบร้อย อันนั้นก็เป็นทองเขียว ทองเขียวก็เป็นขนมชั้นกับเปียกปูน อันนี้ทองเหลืองก็เม็ดขนุน หม้อแกง นี่หั่นขาหมูอยู่ค่ะ เดี๋ยวน้องวิจะยกไปฝั่งนู้น อันใหญ่ให้ใครเขายก เดี๋ยวหนูไปสะดุดรั้ว นี่ไปเก็บพริกพี่เล็กมาใส่เพิ่มเติมเพื่อความสวยงาม นี่ปอเปี๊ยะทอดเสร็จเรียบร้อย
หรือว่าจะเอารถเดินมาทางนี้ เดินมาทางนี้ดีกว่า
เออ
กุหลาบฉันนี่หว่า
ได้เปิดอันนี้
กุหลาบต้องมี
ขนมเส้น เอาออกไปไว้เลย คอยไปแต่งตัวแล้ว บอกด้วยขนมหวานมีอะไรมั่งพี่อ้อ พี่อ้อ
คองแคงอ่ะ รวมมิตรอ่ะ
คองแคงรวมมิตร
มันมีทับทิมกรอบ มันมีคองแคง
ลอดช่องรวมมิตร
ลอดช่องสิงคโปร์
ลอดช่องสิงคโปร์รวมมิตร มันมีหลายอย่าง
มาอยู่เมืองนอกโดน
แล้วก็นี่ผัก เอ้ย
อันนี้ผลไม้
ผลไม้เม็ดขนุน
พี่อ้อ
เออ พี่เล็กทำไอ้นี่ อะไรนะ หม้อแกง กับทองหยอด ไอ้นี่พี่อ้อทำ
อันนั้นพี่อ้อทำ
ฝอยทอง
ตั้งใจมากเลย
และไอ้นี่พี่เล็กทำขนมเปียกปูน
เปียกปูนน้านางฝากมาทำบุญ
เอาเหรอ ขนมชั้น
ขนม
น้านางเหรอ เออ เออ โอเค น้านาง นี่ แล้วก็นี่น้องวิทำเม็ดขนุน
เออ แล้วก็สักครู่ไส้หมูหนูๆ ทำ ตอนนี้สาวๆ เขาแวะ เขาเดินเก็บภาพกับข้าวก่อน เป็นผัดเส้น อันนี้เป็นอะไรพี่ แกงเขียวหวาน ไก่ ขนมจีน
แล้วจะ นี่อยากให้พี่หน่อย นี่อยาก
ขาหมูพะโล้ ผักพี่อ้อจัดมา แล้วน้ำพริก อันนี้น้ำพริกปูไปเก็บเองเลย อันนี้แกงอะไร โอ้ อันนี้ซุปกุหลาบ อันนี้เข้ามาเต็มยศ อันนี้เข้ามากันเปื้อนเลย แต่ก็เปื้อนไปแล้วเมื่อเช้า อันนี้พะแนง
เวลาใส่แมสมันชอบเลอะชอบออก
ไส้กรอกกับปลาทอด
มีอะไร
ผัดผักรวมเปรี้ยวหวาน
ได้แล้วผ่าปูโต้
เอาพี่อ้อ ตอนเช้าแล้วทักทายแฟนคลับหนูหน่อยค่ะ อันคนนี้งามกว่าเพื่อนตอนนี้ อันเจ้าภาพ
ตายแล้วเก่งแย่งซีนเลยวันนี้
เจ้าภาพนอนกี่โมงเมื่อวาน
สวัสดีค่ะ
เจ้าภาพนอนกี่โมงเมื่อวาน ตี 5
ตี 1 ครึ่ง
ตี 1 ครึ่ง โอเค ไป เจ้าภาพจะได้รีบไปงาม
เจ้าภาพไปแล้ว เจ้าภาพไปอาบน้ำ
นี่นี่ หุ่นนะ หุ่นนะ หน้าตา นี่ดอกไม้ที่จัดบูชาพระ จัดแจกันพระค่ะ โต๊ะหมู่บูชา แขกคู่แรก ทักทายแฟนคลับหน่อยค่ะ
ไปดูตรงมุมนู้นที่ว่าเขาปรึกษาอะไรกันนานเหลือเกินอ่ะ
สวัสดีทักทายก่อนค่ะ อันนี้พี่สาว คนบ้านเดียวกันไหม
บ้านเดียวกัน
ติ ไทโนนสูงติ ไทโคราช งามเวลาชุดนะ
ชุดนี้ออกงานบ่อยๆ
ตอนนี้พระอาจารย์ก็มาถึงที่บ้าน
Tassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā.
ลงมาจุดเทียน
Upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā, etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca, ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni, etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā, majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu, etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca, santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā, samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā, etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca, ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca, etammaṅgalamuttamaṃ.
Maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ
ข้าวมาใส่บาตร มาขอหน่อย ใส่ต่อ แกะแสงแล้วนะ อันนี้เอามาเลยนะ ข้าวจะมีดีกว่า อันนี้แค่นี้นะ ร้านนี้กี่ดำ เอาพี่ลีมาใส่บาตรก่อน ข้าวเบอร์รี่มันจะเป็นสีดำใช่ไหมล่ะ อันนี้เป็นข้าวหอมนิล มันเป็นสีนิล อร่อยนะ เราอร่อย
ตอนนี้ก็
ไม่เจอกันนานเลยนะเรา
<laughs> ไม่ได้ไปวัด
มีงานบุญแล้วไปเที่ยววัดใหม่ยัง
ไปมาแล้วครั้งหนึ่ง เหรอ ใส่บาตรค่ะตอนนี้ ตอนนี้ก็จะถวายสังฆทานค่ะ
พร้อมยังลูก เดี๋ยวฝรั่งจะเป็นตะคริวซะหน่อย
พี่หน่อยเอากระตามา กระตามาหนูหน่อยจ้ะ
เดี๋ยวเอาผ้าไตร
อันนี้เขาถ่ายวิดีโอนะ
เต็มหน้าเลย
วันนี้มาทำอะไรบอกแฟนคลับหน่อย
มาทำบุญ ยังไม่ได้ถ่ายค่ะ
ลุงนภาเดี๋ยวมากรวดน้ำเนาะ
ตักบาตรเช้า ชุดเที่ยง ชุดเย็น
เอาของลงก่อน มองไม่เห็นหน้าอยู่
ไม่เห็นหน้า ไม่เห็นหน้า
รีโมทนะ กดรีโมท
หยิบสังฆทาน
มันสัญญาณมันเข้า
สัญญาณโทรศัพท์กับรีโมท
ไม่ เดี๋ยวเอาอันนี้ถวาย
รวมกัน รวมกันได้ แล้วเดี๋ยว
ใส่ขัน
ถวาย
แล้วเดี๋ยวถวายท่านเลย
ที่ใหม่ใครยังไม่เคยไปนะ ไปดูที่
อ่อนแล้ว
แบเกอร์ อยู่ตรงแฟนเซินชวม ไอ้ที่เสากระโดงใหญ่ๆ นะ
ขอโทรทัศน์อ่ะ เน็ตกับโพส
สถานที่ใหม่ เดี๋ยวนี้ก็
ก็ไปเจอกับหนูไง
จัดงานที่นั่นตลอด จะไม่ไปเช่าสถานที่แล้ว เพราะที่นั่นมีสถานที่พร้อม ตอนนี้ก็กำลังปรับปรุงพัฒนาอยู่ ตรงนี้จะทำไฮโซ บรรยากาศมาก สิ่งที่ทำ สิ่งที่จะต้องปฏิบัติ ก็ต้องเป็นไปด้วยความถ้อยทีถ้อยอาศัย อยู่กันด้วย มีความเห็นอกเห็นใจ ความเข้าใจซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นการครองเรือนก็ครองลำบาก อยู่ลำบาก บ้านก็จะแตก ถ้ามีหลายบ้าน
น้องขายผืนเท่าไหร่
เอาผืนละ 10 ให้ผืนละ
ผืนละ 10
พี่เพิ่นเอา 10 ผืน มันเหลือจักผืนอีก
ยัง โอ้ย แต่ตอนเฮ็ดบุญนะ
<laughs> งานบุญเสร็จแล้วเราก็ต้องเก็บล้าง
ล้างหม้อส่งวัดค่ะ
มาเลือกเอานะของใคร งานบุญเสร็จแล้ว แต่ว่างานเก็บล้างยังไม่เสร็จ <laughs> เออ อันนี้คือคนเก็บล้างนะคะ
เก็บไปแล้วค่ะ นั่งเพาเซอร์ก่อน นั่งเซาเมื่อยก่อนเด้อ
ถึงเย็นนู้นแหละ กินข้าวเย็นจะเสร็จไหม
บอกว่าสิเมือ 11 โมง จักโมงหรอวะ 11 โมงอยากนอน <laughs> บ่ได้เมือดอก
11 โมงแล้วเหรอ
อีก 10 นาที
เขาเฮ็ดกับข้าวสวยให้เจ้ากินอยู่
ไอ้นี่ ไอ้วิดีโอไอ้เก่ง ก่อนเข้างาน
ไม่ได้ดูเลยหนู
นี่เดี๋ยวไปดูวี
อันนี้เก็บครัวค่ะ แยกเอานะอุปกรณ์ใคร
ไปดูวิดีโอไอ้เก่งเด้อ รู้ยัง
มันตลกเลย น้ำพริก เหนื่อยเหรอคะ ล้างจาน
ช้อนกลาง
ไม่ ถามว่าเหนื่อยเหรอ ล้างจาน กินข้าวกลางวันอีกละ
กินแล้วอีกแล้ว เช้าแล้ว
ค่อยๆ เด้อ จักตรงไหนมันขูด ยังไม่ดูเลย เนี่ย โอ้ เป็นรอยเนี่ย เช้าพี่เจี๊ยบ
มีน้ำพริกปลาทู ยอดฟักทองกับ
ช้อนกินค่ะ
ยอดฟักแม้ว ซูกินี่ขาว ต้มยำฝีมือน้องวิอร่อยที่สุด อันนี้ไก่ทอดพี่เล็ก ตอนนี้ก็เก็บถ้วยเก็บจานเสร็จแล้วค่ะ พี่ลุงเขาก็เก็บของเข้าที่เรียบร้อย ดอกไม้สวยๆ อันนี้เจ้าภาพทำบุญแล้ว
ค่ะ ขอบคุณน้องๆ ทุกคนนะคะ พี่ๆ ทุกคนมาช่วยเนาะ งานไม่เสร็จ สวยงามมากเนาะ ทำบุญร่วมกัน
จ้ะ